จากสถานการณ์ช่วงนี้มันก็จะเวียนแบบนี้ครับ เวียนปัตตานียะลานราจะหมุนวนเป็นวงรอบตามปฏิทินนะครับผม การก่อเหตุก่อกวน เพื่อดิสเครดิตอะไรสร้างความน่าเชื่อถืออะไรของเขาก็ว่าไปนะ ไม่มีอะไรอันนี้ก็ แกงหน่อไม้หน่อไม้ที่เราได้จากตรงที่เราเดินผ่านนะตะเวนครับได้ยอด ฟักทองครับ ฟักทองเกิดจากป่า มันอยู่เป็นแถวเป็นแนวครับเจ้าของก็ไม่อยู่แล้วก็เด็ดซะเลย โอเควันนี้ไป ฟักทองนะครับผม ดีครับเพื่อนๆนี่ เอาไปประกอบใส่อาหารได้ครับ เอาไปเพิ่มผักนะเพิ่มเนื้อ นี่ครับนี่เราก็จะหากินแบบนี้ที่ผัก หาผักหาอะไรไปแกงใส่กาใส่ไก่ใส่เนื้อที่เราเอามา หน่อนึง มันเอาไว้หุ้ยขึ้นมา 2-3 หน่อ แบบนี้ต้องนอนที่นี่นานๆ กินก่อนที่ชาวบ้านจะมาเจอ ร้อย จะนั่งก่อนครับ ใช้วิธีขยี้เอานะ ไม่ต้องไปตำมันเสียเวลานะ ขยี้ในถุงก็ได้ เสร็จแล้วครับแป๊บเดียว ถ้าควร จะผิดพลาดนิดหน่อยครับใส่ยะนางไว้ครับ ด้วยหน่อไม้ครับใส่ลงไปเลยไอ้เน่น หน่อไม้ชาวบ้านกินอร่อยครับมาเดินเจออะไรเราใส่ไปเลย หน่อไม้ต้มแล้วนะครับจะได้อ่อนไม่ขม ตามด้วยยอดฟักทอง อันนี้กินมังสวิรัติ เนื้อไม่มีนะเนื้อ หมูนี่น่าจะไว้ มื้อเย็นครับมื้อเช้าเรากินตอนนี้ก่อน ประมาณเที่ยงครับทำอาหาร วันนี้สายครับนี่อยากมีภารกิจเนาะ ทำงานช้า ปิดฝาครับ ยอดเพิ่มเติมน้ำยอดลดเงินเนื้อครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันไม่ดีเนาะเกิดเหตุการณ์บ่อยก็ เปลี่ยนแปลงเวลาทำกินทำอาหารนะครับ มันไม่ใช่ได้อยู่ที่เดิมตลอด เนาะ ดูแลรักษาสุขภาพ กันนะครับ คำคมวันนี้ มีดคมตัดอะไรก็ได้แต่ไม่สามารถตัดใจจากเธอได้ เครื่องก่อนครับ สากนี่ ไม่ต้องซื้อครับสากยาว3 เมตร ใส่ลูกโดด เดือด ที่แล้วครับ แล้วมาแล้ว ลูกโดด ลูกโดดก็ได้จากสวนชาวบ้านนี่นะครับไม่รู้มันเกิดเองหรือเปล่า ชาวบ้านดีใจครับเห็นทหารผ่านมารีบมาเก็บผัก เก็บหญ้าไปหมดเลยครับ ใส่ปลาลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ